หนังสือชุดอ่านประกอบวิชาภาษาไทย เรื่อง อาฟานทีผู้ปราดเปรื่อง เรื่องสิ่งที่ควรจำกับสิ่งที่ควรลืม มีชายผู้หนึ่งได้ยินข่าวว่าอาฟานทีเป็นคนมีความรู้และเฉลียวฉลาด เขาจึงอุตส่าห์เดินทางรอนแรมมาเพื่อขอความรู้ เมื่อพบกับอาฟานที เขาก็ถามว่า อาฟานทีที่เคารพ ขอท่านช่วยบอกข้าพเจ้าหน่อยเถอะ ว่าเรื่องอะไรที่เราควรจดจำใส่ใจและเรื่องอะไรที่เราควรจะลืมเสีย อาฟานทีหยุดคิดนิดหนึ่ง แล้วตอบว่า ถ้าผู้ใดทำคุณแก่ท่าน ท่านคงจงจดจำใส่ใจให้แม่นยำ ถ้าท่านทำคุณแก่คนอื่น ท่านก็จงลืมมันเสีย เรื่องปีศาจ ชายผู้หนึ่งมีอาชีพเป็นนายหน้า ถามอาฟานทีขณะพบกันที่ตลาดว่า ได้ข่าวว่าแกกับปีศาจมาหากันอยู่บ่อยๆ ขอให้แกช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหม ว่าปีศาจรูปนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร อาฟานทีตอบว่า เอากระจกส่องหน้าแกดูเอาเอง แล้วแกก็จะเห็นว่าปีศาจมีหน้าตาเป็นอย่างไร เรื่องต่อไปจึงจะรู้ ขณะที่อาฟานทีได้รับตำแหน่งเป็นตุลาการ มีคนจำนวนมากมาหา เพื่อตีสนิทผูกมิตรกับเขาจนหัวกระไดไม่แห้ง มีคนพูดกับเขาว่า อาฟานทีท่านนี้แน่เหลือเกิน ดูซิเวลานี้ท่านมีมิตรสหายมากเหลือเกินจริงๆ อาฟานทีตอบว่า ข้าพเจ้ามีมิตรสหายมากแค่ไหนนั้น เวลานี้ยังพูดได้ยาก ผู้ใดคือมิตรแท้ของข้านั้น จะรู้ได้ชัดก็ในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตุลาการ